ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกห้องเรียน Android ทุกท่านนะครับในสาระนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง สาระเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องของตัว R นะครับ เรื่องของตัว R หรือว่าตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน ในภาษาอังกฤษเขาก็จะ ว่าเป็น Resistor นะครับ ตัว R เนี่ยนะครับ ตัว R เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุม นะครับ หรือ <coughs> ว่าจำกัดการไหลของกระแสนะครับจำคำนี้ไว้นะครับ มันจะจำกัดการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยนะครับ ตัว R เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเอามาไว้ ควบคุม จำกัดการไหลของกระแสนะครับ เพื่อให้กระแสไฟเนี่ยนะครับและแรงดันไฟฟ้าเนี่ยภายในวงจรมีปริมาณ นะครับตามที่ เราต้องการนะครับ หรือเรียกว่าค่าความต้านทานเนี่ย ค่าความต้านทานเราจะเรียกว่า resistance นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ มีหน่วยการวัดเป็นโอห์มนะครับ หน่วยการวัดเป็นโอห์มสัญลักษณ์มันก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ มีหน่วยการวัดเนี่ยเป็นโอห์ม นะครับ ในการอ่านเนี้ย นะครับ เราก็จะเนี่ยสมมุติว่ามันเขียนอยู่ในตัว R เนี่ยครับเป็น 1 1 R ก็คือ 100 โอห์ม นะครับ อันนี้ก็ 10K โอห์ม นะครับ 10K โอห์มก็ 10,000 โอห์ม นะครับ ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเราก็เรียนผ่านไปแล้วนะครับ นี้ผมจะไม่ กล่าวย้อนนะครับ ก็คือ R เนี่ย มันจะ จำนิยามของคำว่า R เนี่ยก็คือมันจะ จำกัดการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือประโยชน์ของมัน มาดูใน วงจรนะครับว่าเขาเอามาใช้ทำ ต่อแบบไหนนะครับ ตัว R เนี่ยนะครับนี่คือในวงจรจริงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในวงจรจริงอย่างเช่น ในกลุ่มนี้นะครับก็คือเป็น R เนี่ยนี่ก็คือ R นะครับ นี่ก็เป็น R นะครับ อย่างพวกนี้เป็น ตัว C ตัวสันกองกระแสนะครับ อย่างเงี้ยก็เป็น R มันเอามาต่อไว้เพื่อที่จะ อย่างนี้นะครับ ก็คือ <coughs> ต่อเพื่อที่จำกัดกระแสที่จะไหลเข้ามาในตัวCPU หรือว่าหน่วยความจำเนี่ยไหมครับ ต่างๆนานาพวกต่างหน่วยความจำ CPU หรือว่าการไบอัส ให้เข้า IC นะครับมันจะเอา R มาต่อมันจะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับการต่อก็คือ R เนี่ยเขาก็จะเอามาต่อไว้อย่างนี้สมมุติว่าตัวนี้เป็นCPU นะครับ มันจะต้องมีลายสมมุติว่าลายที่มันวิ่งเข้ามาขาใต้ IC นะครับ ลายไฟตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็น ลายไฟ 0.9 อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี R มาต่อไบอัสหรือว่าต่อสำหรับ การ ลดกระแสนะครับสมมติว่าไฟ 1.8 โวลต์เนี่ยนะครับที่มันวิ่งมาในทั่วบอร์ดเนี่ยนะครับในบอร์ด <coughs> โทรศัพท์ ตัวนี้1บอร์ดเนี่ยครับมีไฟ 1.8 เนี่ย หลายที่ที่มันไปเลี้ยงนะครับไฟ 1.8 เนี่ยกระแสมันอาจจะไม่เท่ากันบางรายอาจจะต้องการแค่ 20 มิลลิแอมป์นะครับบางตัวก็จะ 1.8 เหมือนกันแต่ว่าต้องการ 1 แอมป์ หรือว่าต้องการ 80 มิลลิแอมป์นะครับอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอามี R แต่ละค่าเนี่ยมาต่อไว้ที่ก่อนที่จะเข้าอุปกรณ์พวกนี้นะครับเพื่อที่จะ เอามาลดกระแสลงแต่ว่าแรงดันเนี่ยเท่าที่เราต้องการนะครับพวกนี้แรงดันมันวิ่งมาเนี่ยเท่าที่เราต้องการแต่กระแสเนี่ยจำนวนกระแสตรงนี้จะถูกลดลงด้วยค่า R นะครับนี่คือประโยชน์ของ R นะครับที่เอามาต่อในวงจรก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ R นะครับอันนี้เป็น L นะครับ อย่างนี้ก็เป็น L นะครับ เนี่ยพวกนี้เป็น R นะครับพวกนี้นะครับตัวดำๆนะครับดำๆรีบๆอย่างเงี้ยเป็น R นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี R เนี่ยจะมีลักษณะเป็น ตัวสีดำ มันจะเป็นแบนนะครับแบนๆจะแตกต่างกันกับ L นะครับอันเนี้ย L เนี่ยมันจะเป็น ขนาดเท่ากันก็จริงแต่ว่ามันจะอ้วนๆนะครับอ้วนๆ แนวตั้งมันจะอ้วนๆมันจะอ้วนๆขึ้นมานะครับ เป็นสีดำๆจะอ้วนขึ้นมานะครับนี่คือตัว C แต่ถ้าเป็น R เนี่ยมันจะเป็นแบน แล้วก็มีหัวตะกั่วที่อยู่ครอบๆเนี้ย บริเวณกลางๆมันเนี่ยนะครับมันจะ แบนๆ ไม่อ้วนไม่อวบเหมือนตัวนี้นะครับมันจะแบนๆลักษณะการสังเกตนะครับสังเกตตัว R หรือว่าวัด นะครับการวัด R เนี่ยเราต้องวัดย่าน โอห์มนะครับวัดย่านโอห์ม เราก็มาวัดที่หัวท้ายเนี่ยมันจะขึ้นค่า 10 โอห์ม หรือว่า 10K โอห์มแล้วแต่หรือว่า 10 เมกะโอห์มแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าค่าตัวนี้มันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า C เนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจว่าตัวไหนเป็น C หรือว่าตัวไหนเป็น R วัดสลับข้างต้องขึ้นข้างวัดสลับข้างแดงดำ วัดกิ้มเข้ามาที่หัวมันอย่างเงี้ยมันมิเตอร์มันจะต้องขึ้นค่า ข้างหนึ่งและไม่ขึ้นค่าข้างหนึ่งนี่คือค่านี่คือตัว C นะครับ C หรือว่า L อย่างที่เป็น L นะครับอย่างนี้ L เนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ R แต่ตัวเล็กกว่า C นะครับ L มันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่มันจะตัวหนา กว่า R นะครับตัว L เนี่ย L ในวงจรเนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับL ในวงจรนะครับ ทีนี้พวกนี้ นี่คือ คุณประโยชน์ของ R นะครับ R เนี่ยเราต้องรู้จักนะครับ R เนี่ยเขาเอาไว้ใช้สำหรับไบอัสวงจรนะครับก็คือการต่อเชื่อมต่อระหว่างวงจรกับวงจรนะครับเนี่ย วงจรอะไรก็ช่างเป็น IC นะครับนะก่อนที่เราจะ เอาเข้ามาเนี่ยเราต้องมี R bias เพื่อที่จะจำกัดกระแสตรงเนี้ยนะครับเนี่ยกระแสตรงเนี้ย มันเข้ามา 1.8 โวลต์ หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องการแค่ เราต้องการกระแสสัก 0.2 มิลอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอา R มาไบอัสมันไว้นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือคุณสม นี่คือประโยชน์ของ R นะครับ เรามาดู R ในบอร์ดเรารู้จัก R ในบอร์ดแล้วนะครับว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ นะครับเนี่ย นี้อย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับพวกนี้คือ C นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูในวงจรนะครับสัญลักษณ์ในวงจรของ R มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับสัญลักษณ์ในวงจรเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ R สัญลักษณ์ของมันนะครับอันนี้เป็นแบบอเมริกานะครับ สัญลักษณ์แบบนี้เป็นแบบอเมริกาแต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์ อย่างนี้ เป็นของยุโรป นะครับ อันนี้อเมริกานะครับ สัญลักษณ์ของ R นะครับ แต่ในวงจรเขาก็นิยมเขียนเป็นของอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็คือเขียนเป็นตัว หยัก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 เนี่ยนะครับ นี่คือ R นะครับ อย่างในวงจรนี้นะครับเนี่ย ในวงจรลายวงจรนี้นะครับลายวงจรนี้ ลายวงจรนี้ เขาก็เอามี R ตัวนี้มา R ค่ามันก็คือ 4.7K นะครับเนี่ยเขาก็จะมีค่าเขียนบอกไว้ที่ 4.7K ตัวนี้ก็ 4.7K ตัวนี้ก็ 4.7K R ตัวนี้เป็น R sense นะครับ ก็คือเป็นตรวจสอบแรงดันเนี่ยการต่อลักษณะการ bias ลงกาวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเทียบกาวนะครับ ก็จะมีอ้างอิงเรื่องแรงดันที่จะไหลลงกาวเนี่ยนะครับเนี่ย ลายพวกนี้นะครับก็คือ R อันนี้ก็ R นะครับเนี่ย นี่คือสัญลักษณ์ R ในวงจรก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้จำไว้หลักๆนะครับว่า R มันมีคุณสมบัติอะไรนะครับ มันก็คือคุณสมบัติของมัน ก็คือตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ย ก็คือจำกัดการไหลกระแส ในวงจรนะครับ จำกัดไว้ไม่เราจะจำกัดกระแสที่เท่าไหร่เราก็ใช้ R นี่แหละครับจำกัด เพราะว่า แรงดันเนี่ยนะครับ แรงดันเนี่ยมันมีผล โดยตรงกับกระแสนะครับ ถ้าแรงดันมันสูง มันก็ทำกระแสได้สูง ถ้าแรงดันต่ำมันก็ทำกระแสได้ต่ำมันมีความผกผันไปตามกันนะครับ ระหว่างโวลต์กับแรงดันนะครับ นี่คือ คุณสมบัติของ R ที่เราได้รู้จักกันไปแล้วนะครับ แล้วเวลาในการเข้าไปซ่อมงานเนี่ยนะครับ R ที่มันมี R ที่มันต่อ bias เข้าไปในวงจรพวก CPU NAND พวกนี้นะครับ มันมีประโยชน์ มันมีเรื่องของ ลายสัญญาณลาย I2C ลายอะไรเข้าไปด้วยนะครับ การที่เรามันอาการเสียมันเนี่ยพวกนี้บางที มันสื่อสาร กับ CPU ไม่เจอเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ R พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยพวก R เนี่ย R ที่มัน bias ไฟให้พวกเม็ดสำคัญเนี่ยนะครับ นี่คือคุณประโยชน์ของ R นะครับ ก็คือตัว Resistor นะครับ ตัวต้านทานนะครับ ในเราทีนี้ เรามาดูในบอร์ดจริง อันนี้ในตัวอย่างในบอร์ดจริงในรูปนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูตัวอย่างในบอร์ดจริงที่เป็น ของจริงอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี้นะครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่าง <coughs> ที่บอร์ดจริงผ่านกล้อง scope นะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็น R นะครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ย นะครับเนี่ยที่เป็นดำๆเนี่ยครับดำๆเล็กๆเนี่ย แต่พวกเทา ออกสี พวกตัวอวบนั้นพวกนั้นเนี่ยจะเป็น C นะครับเป็น C กับเป็น L นะครับ R เนี่ย R เนี่ยมันจะเป็น ออกตัวเล็กๆดำๆนะครับตัวเล็กๆดำๆ นี่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวในการ เรียนรู้ นี่นะครับ <coughs> นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ R ตัวนี้ก็เป็น R นะครับเนี่ยก็ นะครับ <coughs> นี่คือในบอร์ดจริงนะครับเนี่ยเวลาเราสังเกตดูที่ผมบอกว่ามันจะตัว ผอมๆบางๆนะครับเป็น R นะครับ ทีนี้เราก็เรียนรู้เรื่อง ของ คุณสมบัติของ R ไปแล้วนะครับ คุณสมบัติของ R นะครับ ว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ คุณสมบัติของ R นะครับ คุณสมบัติของมันก็มีประโยชน์ เอาไว้จำกัดกระแสนะครับเพื่อที่จะไบอัสให้กับวงจรใดๆที่เราต้องการกระแส เรา limit กระแสไว้ที่เท่าไหร่นะครับเราก็ใช้ R เข้าไป limit กระแส นะครับ ก็ในสาระนี้ก็ มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวในการวัด R วัด ค่า R เนี่ยก็จะไปสอนอีกทีในอีก EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ